สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่จุดไฟความคิด ขอบคุณมากนะคะ ที่ตื่นมาในเช้านี้ แล้วเลือกกดเข้าว่าฟังเสียงนี้ แม้เพียงไม่กี่นาที คุณกำลังให้ของขวัญบางอย่างกับหัวใจตัวเองอยู่ คุณกำลังให้โอกาสตัวเองได้พัก ได้ทบทวน และที่สำคัญที่สุด ได้เริ่มต้นวันด้วยความอ่อนโยน และความจริงใจต่อชีวิตของตัวเอง วันนี้เราจะค่อยๆ พูดคุยกันถึงเรื่องหนึ่งที่กินพลังเรามากที่สุด ทั้งที่บางทีเราไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำ เรื่องที่ทำให้คนจำนวนมากเครียด เหนื่อย ท้อ หมดไฟ และรู้สึกว่าโลกนี้มันไม่ยุติธรรมสักเท่าไหร่ เรื่องที่บั่นทอนคุณค่าในใจ จนทำให้หลายคนรู้สึกว่า ฉันไม่ดีพอ ทั้งที่จริงๆ แล้ว คุณดีพอมาเสมอ เพียงแต่ใจของคุณไม่เคยได้ยินเสียงนั้นชัดๆ แล้วเรื่องนี้ก็คือ การเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น เราทุกคนเคยเปรียบเทียบตัวเอง ไม่ว่าวันนี้คุณจะอายุ สิบแปด ยี่สิบห้า สามสิบห้า หรือเกินนั้นไปแล้ว ไม่ว่าจะทำงานแบบไหน อยู่ที่ไหน หรือมีชีวิตรูปแบบใด การเปรียบเทียบเป็นเหมือนลมหายใจอย่างหนึ่งของมนุษย์ยุคนี้ เราอยู่ในโลกที่ทุกอย่างของคนอื่นถูกโชว์ให้เห็นง่ายเหลือเกิน รูปภาพ ชีวิต ความสำเร็จ เพื่อนฝูง รวมถึงทุกช่วงเวลาที่ดีที่สุดของทุกคน มันโผล่ขึ้นมาบนหน้าจอของเราเสมอ ทำให้เราเผลอคิดว่า โลกทั้งโลกกำลังวิ่งไปข้างหน้า ยกเว้นเรา แต่ฉันอยากให้คุณฟังดีๆนะคะ คุณไม่ได้ช้า คุณไม่ได้ไร้ค่า คุณไม่ได้ล้าหลัง และคุณไม่ได้เป็นคนเดียวที่กำลังรู้สึกแบบนี้ ความรู้สึกว่าคนอื่นดูไปไกลกว่าเรา เป็นเรื่องปกติมาก เป็นสิ่งที่ทุกคนล้วนเคยเจอ แม้แต่คนที่คุณมองว่าประสบความสำเร็จที่สุดในสายตาคุณ พวกเขาก็เคย ออกกำลัง เปรียบเทียบตัวเองกับใครสักคนเช่นกัน การเปรียบเทียบไม่ใช่เรื่องผิด แต่มันทำร้ายตัวเรา เมื่อเราปล่อยให้มันกลายเป็นเสียงหลัก ที่คอยบอกเราว่าเราควรมีชีวิตแบบไหน ควรประสบความสำเร็จแค่ไหน และควรไปถึงตรงนั้นเมื่อไหร่ โดยลืมไปว่า ชีวิตของเรามันมีจังหวะของมันเอง มีเส้นทางของมันเอง และมีความหมายมันในแบบที่ไม่ซ้ำใครเลยบนโลกใบนี้ แต่ฉันรู้ค่ะ การบอกว่าอย่าเปรียบเทียบ มันง่ายเกินไป และไม่จริงเลยในชีวิตจริง ไม่มีใครหยุดเปรียบเทียบได้ในวันเดียว ถ้าหยุดได้ง่ายขนาดนั้น โลกนี้คงมีแต่คนมีความสุขไปนานแล้ว ดังนั้นวันนี้เราจะไม่ได้มาบังคับตัวเองให้หยุดคิด แต่เราจะมาค่อยๆ เข้าใจความรู้สึกเหล่านี้ แล้วเรียนรู้วิธีที่จะอยู่กับมัน โดยที่มันไม่ทำร้ายหัวใจเราอีกต่อไป เราจะมาค่อยๆ ก้าวออกจากวงจรของการเปรียบเทียบอย่างอ่อนโยน เหมือนการค่อยๆ เดินออกจากห้องที่มีเสียงดัง เข้าสู่พื้นที่ที่สงบกว่า อุ่นกว่า และเป็นพื้นที่ที่เป็นของคุณจริงๆ เพราะสุดท้ายแล้ว ชีวิตของคุณต้องวัดด้วยความรู้สึกของคุณ ไม่ใช่มาตรฐานของใครอื่นทั้งนั้น ทุกครั้งที่คุณมองชีวิตคนอื่นแล้วรู้สึกแย่ คุณรู้ไหมคะว่าเกิดอะไรขึ้น คุณกำลังลืมเรื่องราวระหว่างทางของพวกเขา คุณเห็นเพียงผลลัพธ์ที่สำเร็จแล้ว แต่คุณไม่ได้เห็นความล้มเหลวที่ไม่เคยถูกเล่า คุณเห็นรอยยิ้มในภาพถ่าย แต่ไม่ได้เห็นน้ำตาที่ถูกซ่อนไว้หลังประตูห้อง คุณเห็นเวลาที่เขาไปถึงเป้าหมาย แต่ไม่ได้เห็นคืนที่เขานอนไม่หลับ คุณเห็นเส้นชัย แต่ไม่ได้เห็นเส้นทางนับพันที่เขาเดินมาก่อน คุณอาจกำลังเอาฉากปัจจุบันของคนอื่น มาเปรียบเทียบกับฉากระหว่างทางของตัวเอง มันจึงไม่แฟร์ตั้งแต่แรก ชีวิตคุณไม่ได้ช้า คุณแค่กำลังเดินเส้นทางของคุณเอง ที่อาจมีฉาก มีบท และมีจุดหักมุมที่แตกต่างจากคนอื่น และนั่นคือสิ่งที่ทำให้ชีวิตคุณมีคุณค่า เพราะมันเป็นเรื่องราวที่มีเพียงหนึ่งเดียวในโลกใบนี้ บางคนประสบความสำเร็จเร็ว เพราะเส้นทางของเขาเริ่มต้นในจังหวะที่ใช่ บางคนประสบความสำเร็จช้า แต่เขาได้เรียนรู้ลึกกว่า บางคนมีครอบครัวเร็ว บางคนสร้างอาชีพก่อน บางคนเพิ่งเริ่มต้นตอนอายุ สี่สิบ ก็ยังไปไกลกว่าที่เคยคิดไว้ ไม่มีใครเร็วหรือช้า มีแต่ความเหมาะสมของแต่ละคน และคุณกำลังเดินในเวลาที่เหมาะสมของคุณอยู่ แม้ว่าบางครั้งหัวใจคุณจะไม่เชื่อก็ตาม เพราะสิ่งที่เจ็บปวดที่สุด ไม่ใช่การที่คนอื่นเก่งกว่า แต่คือการที่เราไม่เห็นคุณค่าในเส้นทางของตัวเองเลยต่างหาก หลายครั้งการเปรียบเทียบไม่ได้มาจากโลกภายนอก แต่มาจากเสียงลึกๆในใจที่บอกว่าเรายังไม่ดีพอ เสียงนั้นอาจเกิดจากอดีต เกิดจากคำพูดของคนที่ไม่เห็นคุณค่าเรา เกิดจากการเลี้ยงดู หรือเกิดจากวันที่เราพลาดผิด แล้วโทษตัวเองมากเกินไป เสียงเล็กๆนี้มันฝังลึก จนเรารู้สึกว่าเราต้องรีบ ต้องเก่ง ต้องประสบความสำเร็จให้เร็วที่สุด เพื่อพิสูจน์อะไรบางอย่าง แต่วันนี้ฉันอยากให้คุณค่อยๆ ปล่อยเสียงนั้นลง และเปิดพื้นที่ให้กับความจริงอีกแบบหนึ่ง ความจริงที่ว่า คุณมีคุณค่าโดยไม่ต้องเปรียบเทียบกับใครทั้งนั้น หัวใจที่เหนื่อยเพราะการเปรียบเทียบ ต้องการการพักผ่อน และนิสัยเล็กๆ ที่จะช่วยคุณได้ตอนนี้ คือการกลับมาอยู่กับตัวเองทีละลมหายใจ โดยไม่ต้องวัดว่าตัวเองควรเป็นอะไรมากกว่านี้ เพียงยอมรับว่าตอนนี้คุณกำลังเรียนรู้ และการเรียนรู้ของคุณมีความหมาย คุณไม่จำเป็นต้องชนะใคร คุณแค่ต้องชนะความคิดลบของตัวเอง ที่คอยเปรียบเทียบคุณกับคนอื่นตลอดเวลา นั่นคือชัยชนะที่สำคัญที่สุด คุณรู้ไหมคะว่าทำไมพอเราเห็นคนอื่นประสบความสำเร็จ เราถึงเจ็บ เพราะเรานึกถึงความคาดหวังของตัวเองที่ยังไม่เป็นจริง แต่ความเจ็บปวดนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพื่อบอกคุณว่าคุณด้อยกว่า มันเกิดขึ้นเพื่อบอกว่าคุณเองก็อยากก้าวหน้าเหมือนกัน คุณมีความฝัน คุณมีความหวัง คุณมีเป้าหมายบางอย่าง และคุณอยากเห็นมันเป็นจริงให้ได้ ความเจ็บตอนเห็นคนอื่นสำเร็จ ไม่ได้หมายความว่าคุณอิจฉา มันคือสัญญาณว่าคุณมีความฝัน และมันยังมีชีวิตอยู่ มันกำลังเคาะประตูใจคุณอยู่เงียบๆ และถ้าคุณมองแบบนี้ คุณจะเริ่มใจดีกับตัวเองมากขึ้น คุณจะเริ่มหยุดการเปรียบเทียบ และคุณจะเริ่มเห็นเส้นทางของตัวเองชัดขึ้นทีละนิด
หลายคนอาจไม่รู้ตัวเลยว่า การเปรียบเทียบไม่ได้แค่ทำให้รู้สึกด้อยลง แต่มันสร้างภาระที่หนักขึ้นทุกวัน บางครั้งเราไม่ได้เหนื่อยเพราะงาน ไม่ได้เหนื่อยเพราะคนรอบตัว แต่เหนื่อยเพราะใจต้องฝืนแบกมาตรฐานที่ไม่ได้เป็นของเรา เหมือนเราพยายามวิ่งบนถนนที่คนอื่นเลือกให้ ทั้งที่รองเท้าที่เราใส่ก็ไม่ใช่ขนาดที่เหมาะกับเราเลย แต่เรายังกดดันตัวเองให้วิ่งให้ทัน ไม่ใช่เพราะอยากชนะ แต่เพราะกลัวถูกมองว่าช้า กลัวถูกมองว่าไม่เก่งพอ กลัวว่าความคาดหวังของใครบางคนจะผิดหวังในตัวเรา การเปรียบเทียบทำให้ความสุขของเราถูกแขวนไว้บนเส้นด้ายเล็กๆ ระหว่างคำว่าพอ กับยังไม่พอ และในเกือบทุกครั้งคำที่ชนะไม่ใช่คำว่าพอ แต่คือยังไม่พออีกหน่อย ไม่ว่าจะได้ดีแค่ไหน เราก็รู้สึกว่าเราควรทำมากกว่านี้ ควรเร็วขึ้น ควรเก่งขึ้น ควรเหมือนคนอื่นมากขึ้น ทั้งที่ความจริงแล้ว เราไม่ต้องเหมือนใครเลย เราแค่ต้องเป็นเราให้ดีที่สุดในเวอร์ชั่นที่เราใช้ชีวิตจริง ๆ ไม่ใช่เวอร์ชั่นที่ถูกบังคับด้วยมาตรฐานของคนอื่น ความรู้สึกที่เหมือนวิ่งไม่ทันคนอื่นนั้น น่าเจ็บนะคะ เพราะมันทำให้เราเหมือนอยู่ในชีวิตที่ไม่เคยได้พัก ไม่ว่าจะทำดีแค่ไหน พรุ่งนี้ก็ต้องทำให้ดีกว่าเดิมอีก ต้องไล่ตามคนที่เราคิดว่าอยู่ข้างหน้า แม้ว่าเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่า ตัวเขาเคยผ่านอะไรมา หรือต้องเสียอะไรไปในการไปถึงจุดนั้น เราเห็นเพียงภาพสำเร็จ แต่ไม่เคยเห็นราคาที่เขาจ่าย ทั้งความเหนื่อย ความเจ็บ ความล้มเหลว ความสับสน และคืนที่เขาร้องไห้กับหมอนด้วยความกลัวว่าทั้งหมดจะพังไปในวันรุ่งขึ้น เราเปรียบเทียบตัวเองกับผลลัพธ์ แต่ถ้าได้เห็นกระบวนการของกันและกันจริง ๆ เราคงรู้ว่ามันเทียบกันไม่ได้เลย เพราะทุกคนเจอเส้นทางคนละแบบ เวลาคนละช่วง บทเรียนคนละชุด ความท้าทายคนละระดับ แค่คุณยังยืนอยู่ ยังพยายาม ยังล้มแล้วลุก คุณก็เก่งมากแล้ว ไม่ต้องรอให้มีใครมาบอก แต่ก็อีกนั่นแหละค่ะ หัวใจของเรามันเปราะบาง มันไม่ได้ฟังเหตุผลเท่าที่เราคิด บางครั้งแค่เห็นเพื่อนประสบความสำเร็จ เราก็เจ็บ แค่เห็นใครได้ในสิ่งที่เราหวังมานาน เราก็รู้สึกเหมือนตัวเองล้มเหลว ไม่ใช่เพราะเราไม่ดี แต่เพราะเรารักตัวเองยังไม่มากพอ มันเหมือนเรามองคนอื่นด้วยสายตาอ่อนโยน แต่กลับมองตัวเองด้วยสายตาที่เข้มงวดที่สุด เรายกย่องคนอื่นง่ายมาก แต่ตำหนิตัวเองง่ายยิ่งกว่า และนี่คือเหตุผลที่การเปรียบเทียบทำร้ายเรามากกว่าที่ควร ถ้าวันนี้คุณกำลังรู้สึกว่าตัวเองช้ากว่าใคร ชีวิตติดอยู่กับที่ คุณไม่เก่งพอ หรือยังไม่ประสบความสำเร็จสักที ฉันอยากให้คุณหยุดตรงนี้สักครู่ หยุดทั้งร่างกาย ทั้งหัวใจ ทั้งลมหายใจ แล้วถามตัวเองเบาๆว่า ฉันกำลังใช้มาตรฐานของใครวัดชีวิตตัวเองอยู่ ฉันกำลังพยายามไปถึงเส้นชัยที่ตัวเองอยากไปจริงๆ หรือแค่กลัวคนอื่นจะตัดสินฉัน ฉันกำลังทำสิ่งนี้ เพราะมันเติมเต็มฉัน หรือเพราะกลัวไม่ทันคนอื่น บางทีเราอาจไม่ได้อยากแข่งกับใครเลย เราแค่อยากเป็นคนที่รู้สึกดีกับชีวิตของตัวเอง แต่เราดันเข้าใจผิดว่าความรู้สึกดีนั้นต้องมาจากการชนะคนอื่น ทั้งที่ความจริง ความสบายใจมาจากการชนะความคิดลบในหัวตัวเองมากกว่าเสมอ ลองนึกภาพสิคะ ถ้าคุณอยู่ในห้องที่มีคนสิบคน ทุกคนได้รับพรให้ประสบความสำเร็จในแบบที่เขาต้องการ ทุกคนมีเส้นทางของตัวเอง ไม่มีใครแข่งกับใคร ทุกคนเดินไปตามความสุข ความฝัน และความพร้อมของตัวเอง คุณคิดว่าบรรยากาศในห้องนั้นจะเป็นอย่างไร มันจะสงบ มันจะอบอุ่น มันไม่มีความรู้สึกว่าต้องเร่ง ไม่มีความรู้สึกว่าต้องพิสูจน์อะไรให้ใครดู ไม่มีความรู้สึกว่าตัวเองด้อยกว่าใคร และนั่นคือสภาวะที่หัวใจมนุษย์โหยหาเสมอ คือสภาวะที่ไม่ต้องเปรียบเทียบกับใครเลย ความจริงคือโลกใบนี้ไม่ได้แข่งขันกันอย่างที่เราคิด เป็นเราต่างหากที่สร้างสนามแข่งขึ้นมาในหัว แล้วเอาตัวเองไปวิ่ง และที่เจ็บที่สุดคือ เราเป็นทั้งนักวิ่ง ทั้งผู้จัดการแข่งขัน และทั้งกรรมการที่ให้คะแนนตัวเอง เราตัดสินตัวเองจากมุมที่ไม่แฟร์ที่สุด ถ้าคุณอยากรู้ว่าอะไรจะทำให้ชีวิตสบายขึ้น มันไม่ใช่การเป็นเหมือนคนอื่น ไม่ใช่การเร็วกว่าใคร ไม่ใช่การมีมากกว่า หรือทำได้ดีกว่าใคร แต่คือการปล่อยใจให้เป็นอิสระจากการเปรียบเทียบ เมื่อคุณปลดล็อกตรงนี้ได้แม้แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ หัวใจก็จะโล่งขึ้นแบบที่คุณไม่เคยรู้สึกมาก่อน คุณจะเริ่มเห็นคุณค่าของตัวเองมากขึ้น คุณจะเริ่มมองเห็นสิ่งดีๆในทุกวันที่ผ่าน คุณจะเริ่มภูมิใจในความพยายามเล็กๆของตัวเอง คุณจะเริ่มเชื่อว่าชีวิตของคุณกำลังเดินไปในทางที่ใช่ แม้เส้นทางนั้นจะต่างจากของคนอื่น แม้จังหวะของคุณจะไม่เหมือนใคร แต่คุณจะรู้สึกสบายใจในแบบที่ลึกที่สุด ชีวิตไม่ต้องการให้คุณชนะทุกคน ชีวิตต้องการให้คุณเป็นคนที่ตัวเองไม่ละทิ้งอีกต่อไป เพราะเมื่อคุณอยู่ข้างตัวเอง แม้โลกจะหมุนเร็วแค่ไหน คุณก็ยังยืนได้ และยืนอย่างมั่นคงด้วยเพราะความจริงคือ คุณมีคุณค่าเสมอ แม้ในวันที่คุณรู้สึกไม่มีอะไรเลย คุณก็ยังเป็นคนที่มีความพยายาม คนที่ไม่ยอมแพ้ง่าย คนที่ล้มแล้วลุก คนที่ยังฟังพอดแคสต์ที่ช่วยปลุกตัวเองในเช้าแบบนี้ และแค่นั้นก็เพียงพอมากแล้วที่จะบอกว่า คุณกำลังอยู่บนเส้นทางของตัวเองจริงๆ
การหยุดเปรียบเทียบไม่ได้หมายความว่าคุณจะไม่รู้สึกอะไรอีกต่อไป หรือจะไม่เคยเผลอคิดว่าคนอื่นไปไกลกว่าแล้วบ้าง แต่หมายความว่าคุณจะเริ่มรู้จักดึงตัวเองกลับมาได้เร็วขึ้นต่างหาก คุณจะเริ่มมองเห็นว่าความคิดที่กำลังดึงคุณลงไป ไม่ได้สะท้อนความจริงทั้งหมดของชีวิตคุณ คุณจะเริ่มได้ยินเสียงเล็กๆ ในใจที่บอกว่า ใจเย็นๆนะ เธอกำลังเดินของเธออยู่ เธอไม่ได้หยุด เธอไม่ได้ล้ม เธอแค่ยังมาไม่ถึงเท่านั้นเอง หัวใจของคนเราไม่ได้ต้องการความสำเร็จใหญ่โตทุกวัน มันต้องการเพียงความรู้สึกว่า ฉันกำลังก้าวหน้า แม้จะเป็นก้าวเล็กๆ และคุณกำลังทำแบบนั้นอยู่แล้ว แม้คุณยังไม่เห็นชัด แม้คุณยังรู้สึกว่าตัวเองช้า แม้คุณยังไม่รู้ว่าตัวเองกำลังมุ่งหน้าไปถูกทางไหม แต่การที่คุณยังเลือกฟังพอดแคสต์แบบนี้ ยังเลือกหาความคิดดีๆเติมหัวใจ ยังเลือกไม่ทิ้งตัวเอง ทั้งหมดนี้คือความก้าวหน้าที่สวยงามที่สุด เพราะความสบายใจไม่ได้เกิดจากความเร็ว แต่มาจากความเข้าใจ เมื่อคุณเข้าใจว่าทำไมคุณถึงเปรียบเทียบ คุณจะเริ่มให้อภัยตัวเอง คุณจะเริ่มอ่อนโยนกับตัวเอง และความสบายใจนั้นจะค่อยๆเติบโตขึ้นเหมือนดอกไม้ที่เบ่งบานตามจังหวะของมันเอง ไม่รีบ ไม่เร่ง แต่มั่นคงเสมอ คนที่เปรียบเทียบมากที่สุดในโลก ก็อาจเป็นคนที่มีหัวใจละเอียดอ่อนที่สุด คนที่รักตัวเองไม่เป็น คนที่เคยถูกตัดสินบ่อย คนที่อยากทำให้ดีที่สุด อยากเป็นที่ยอมรับ อยากทำให้ใครบางคนภูมิใจ หรืออยากพิสูจน์ว่าตัวเองมีคุณค่าจริงๆ แต่วันนี้คุณไม่จำเป็นต้องพิสูจน์อะไรให้ใครอีกแล้ว คุณไม่ต้องเป็นเวอร์ชั่นที่ใครต้องการ คุณเป็นเวอร์ชั่นที่เหมาะกับเส้นทางของคุณเองได้ เพราะความหมายของชีวิตไม่ได้อยู่ที่ว่าเราวิ่งเร็วแค่ไหน แต่คือการที่เราได้เดินบนถนนที่เป็นของเรา ไม่ใช่ถนนของใครทั้งนั้น ลองนึกถึงภาพง่ายๆนะคะ ถ้าคุณปลูกต้นไม้สองต้น ต้นแรกโตเร็ว ต้นที่สองโตช้า คุณจะไม่เด็ดต้นที่เติบโตช้าออก เพราะมันไม่ได้เติบโตเท่าต้นแรก คุณจะรดน้ำมันอย่างสม่ำเสมอ ให้แสงแดด ให้เวลา แล้ววันหนึ่งมันก็จะเติบโตในแบบที่มันควรเป็น ต้นไม้ทุกต้นมีวัฏจักรของมัน และชีวิตของคุณก็เป็นแบบนั้นเหมือนกัน เพราะฉะนั้นชีวิตคุณไม่ได้ช้า คุณกำลังเติบโตในแบบของคุณ และแบบของคุณไม่จำเป็นต้องเหมือนใคร เส้นทางคุณสวยงามในแบบที่มันเป็น และถ้าคุณมองดีๆ คุณจะรู้ว่ามันสวยมาตลอด เพียงแต่คุณหันไปมองของคนอื่นมากเกินไป วันนี้ฉันอยากให้คุณลองหายใจลึกๆ แล้วกระซิบกับตัวเองว่า ฉันกำลังทำดีที่สุดในแบบของฉัน แค่ประโยคนี้คุณจะรู้สึกว่าไหล่เบาลง หัวใจเบาขึ้น และสายตาที่มองตัวเองจะเริ่มอ่อนโยนขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ ความจริงคือ ไม่มีใครอยากเป็นคุณที่ดีกว่าคุณเองแล้ว ไม่มีใครรู้ว่าคุณผ่านอะไรมาบ้าง ไม่มีใครเข้าใจหัวใจของคุณเท่าตัวคุณเอง และไม่มีใครมีสิทธิ์มาตัดสินเส้นทางของคุณเลย คุณไม่จำเป็นต้องวิ่งตามใคร ไม่จำเป็นต้องเร็วกว่าคนอื่น ชีวิตไม่ใช่การแข่งขัน แต่คือการเดินทาง และการเดินทางที่งดงามที่สุด คือการที่คุณไม่ละทิ้งตัวเองกลางทาง อย่าลืมนะคะ ชีวิตสบายขึ้นได้จริง เพียงแค่คุณเลิกมองไปที่สิ่งที่คนอื่นมี แล้วหันกลับมามองสิ่งที่คุณกำลังสร้าง ไม่ว่ามันจะยังเล็กแค่ไหน มันคือของคุณ ไม่มีใครเอาไปได้ ไม่มีใครเทียบได้ ไม่มีใครเดินแทนคุณได้ และคุณกำลังเดิน ทีละก้าว ทีละวัน ทีละลมหายใจ จนวันหนึ่งคุณจะหันฝับมามองแล้วรู้ว่า ทุกก้าวที่คุณเดินช้า เพราะมัวแต่เปรียบเทียบ มันไม่เคยพาคุณไปไหน แต่ทุกก้าวที่คุณเดินด้วยความเข้าใจตัวเอง มันพาคุณมาไกลกว่าที่คิดเสมอ ฉันอยากให้วันนี้เป็นวันที่คุณเริ่มกลับมาดูแลหัวใจตัวเองอย่างจริงจัง เริ่มให้ความสำคัญกับความรู้สึกตัวเองมากกว่าสายตาคนอื่น เริ่มให้ค่ากับเส้นทางของตัวเองมากกว่าความสำเร็จของใคร และเริ่มใช้ชีวิตด้วยความสบายใจในความไม่เหมือนของตัวเอง เพราะคุณไม่จำเป็นต้องเหมือนใครเพื่อจะมีความสุข เพราะความสุขของคุณไม่เคยถูกปลูกบนแผ่นดินของคนอื่น มันเติบโตบนแผ่นดินที่คุณยืนอยู่ตอนนี้ ตรงที่คุณเริ่มต้น ตรงที่คุณล้มลุกคลุกคลาน ตรงที่คุณเรียนรู้ ตรงที่คุณยังไม่ยอมแพ้ ก่อนจากกันไปวันนี้ ฉันอยากให้คุณลองยิ้มเล็กๆ ให้ตัวเอง ยิ้มให้กับทุกความพยายาม ยิ้มให้กับทุกวันที่คุณเลือกไม่ทิ้งตัวเอง ยิ้มให้กับหัวใจที่แม้จะเหนื่อยแต่ยังเดินต่อ และยิ้มให้กับตัวคุณที่กำลังจะสบายขึ้นจริงๆ เมื่อเลิกเปรียบเทียบ เพราะชีวิตดีขึ้นเสมอ เมื่อคุณเลือกมองเห็นคุณค่าของตัวเองก่อนใคร ขอบคุณที่ฟังจนจบตอนค่ะ หวังว่าตอนนี้จะทำให้หัวใจของคุณเบาขึ้นอีกนิด และถ้าคุณรู้สึกดีขึ้นแม้เพียงนิดเดียว นั่นแปลว่าคุณกำลังก้าวออกจากการเปรียบเทียบแล้วจริงๆ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปนะคะ ที่จุดไฟความคิดทุกวันเวลา แปดนาฬิกา วันนี้ขอให้หัวใจคุณสบายขึ้นกว่าทุกวันค่ะ